สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวแม่ผึ้งวันนี้จะมารีวิวเครื่องใช้ในครัวสุดเจ๋ง ตอนนี้อยู่บ้านไม่มีเหงาแล้วค่ะ เพราะได้เครื่องนี้มาช่วยเลย เครื่องผสมอาหารอเนกประสงค์จาก Jowsua นะคะ เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆแม่ผึ้งก็แกะกล่องแล้วก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูเลยค่ะ อันดับแรกก็คือประทับใจตัวเครื่องเลยค่ะ เพราะว่าสวยทันสมัยแล้วก็น่าใช้มากๆ สวยหรูดูเหมือนแพงแต่แม่ผึ้งซื้อตอนราคาโปรโมชั่นนะคะ ไม่ถึง สองพัน ค่ะ วัสดุที่ใช้คือดีมาก อันนี้จะเป็นปุ่มปรับระดับความเร็วนะคะ ปรับได้ถึง แปด ระดับเลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้เขามีคำแนะนำระดับความเร็วในการใช้ทำขนมต่างๆ เมื่อเราจะเปลี่ยนหัวตีหรือใส่ส่วนผสมต่างๆนะคะ ก็แค่กดปุ่มนี้ขึ้นค่ะ ส่วนหัวตีก็เป็นสแตนเลสอย่างดีนะคะ จัดมาให้ครบ สาม แบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตะกร้อนะคะ นี่จะเป็นใบไม้แล้วก็มีตะขอค่ะสำหรับตีแป้ง นี่ค่ะที่ชอบอีกตัวหนึ่งก็จะมีฝาปิดมาให้นะคะ เป็นพลาสติกอย่างหนาดีมากเลยค่ะ ช่วยป้องกันไม่ให้แป้งหรือว่าอาหารต่างๆกระเด็นออกมาเวลาที่ทำการผสม ไซส์ความจุก็กำลังดีเลยค่ะ สี่จุดห้า ลิตร วิธีการใช้เครื่องทุกอย่างก็ดูง่ายมากๆเลยค่ะ ใส่เสร็จแล้วก็ปรับนะคะ ให้ลงมาในระดับนี้ ในส่วนของความเร็วนะคะ ก็มีตั้งแต่ low medium high ค่ะ สามารถปรับได้ถึง แปด ระดับเลย ในการเปิดปิดเครื่องก็ใช้ปุ่มนี้ปุ่มเดียวเลยค่ะ สามารถตีแป้ง ตีไข่ นวดแป้งนะคะ ผสมทำเค้กเบเกอรี่ต่างๆได้ สวยครบจบในเครื่องเดียวเลยค่ะ ตัวเครื่องนอกจากจะดูสวยทันสมัยโดนใจแล้วนะคะ ก็ยังใช้งานง่ายแล้วก็ทำความสะอาดง่ายอีกด้วยในส่วนของฝาปิดเขาก็ทำช่องให้เราสามารถใส่ส่วนผสมได้ สะดวกในการใช้มากค่ะ ในส่วนของโถเป็นสแตนเลสอย่างหนาค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ คุณภาพจัดว่าดีเลยส่วนตัวแม่ผึ้งให้คะแนนเครื่องผสมอาหารของ Jowsua ตอนนี้นะคะ สามผ่านเลยจ้ะ สวย น่าใช้แล้วก็คุ้มค่าเกินราคา เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของเครื่องกันนะคะ วันนี้แม่ผึ้งจะลองทำเป็นบัตเตอร์เค้กสูตรง่ายมาฉลองเครื่องใหม่กันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะบัตเตอร์เค้กเนื้อเนียนแล้วก็หอมมากๆ ถ้าใครกำลังมองหาเครื่องผสมอาหารสำหรับทำเบเกอรี่ เครื่องสวยคุณภาพดีในราคาที่ไม่แพงนะคะ ก็ลองมาดูเครื่องผสมอาหารของ Jowsua ได้นะคะ แม่ผึ้งจะใส่ลิงก์รายละเอียดไว้ให้ในคอมเมนต์ เข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยค่ะ